<laughs> โด พบกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตก บ้านอีหล่าน้อยนะคะ ฝนตก ฝนตกค่ะ ที่ทางบ้านหนองคูนะคะ ฝนตกค่ะ 5 โมงกว่าๆ ค่ะ 5 โมงแลง ดีนะคะ ตอนนี้อีหล่ากับพ่อเอกแม่น้อยก็ไปพุ้นค่ะ แม่ฮัก พ่อลูกพากันไปเมืองค่ะ ไปซื้อของอยู่เมืองเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ สดชื่นมากๆ เลยค่ะ ชุ่มเย็น ซุ่มเย็นค่ะ น้องอิงมาบ้านเทื่อใดก็ซุ่มเย็นตลอด ฝนดีเลยค่ะ ทางศรีสะเกษฝนดีเนาะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ไปถ่ายด้านหลังบ้านบ่ได้ ฝนสาดนะคะ อันนี้ป้านางอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ ฝั่งทางกกบักขาม กกบักขามที่พากันค้ำไว้มื้อนั้นนะคะ
ไม่ต้องเข้ามา
มื้ออื่นอีหลาน้อยก็เดินทางอีกแล้วค่ะ พักผ่อน ก็แค่พอหายเหนื่อย เราสู้ต่อ
เอาด้วยเอา มัดเลย
เป็นเรื่อง
ปลาไปกินข้างนอก
ทั่วๆไปค่ะ
กดสายพิษดูขี้หรือเปล่า เราจะขี้บ่อย
มื้อแลงสิกินแกงไก่ ไก่บ้านใส่ หยวกกล้วย เดี๋ยวป้าวันมาแกงให้กินป้านางแกงบ่เป็นดอกค่ะ
วางเลยลูก
ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตกบ่ให้เราได้จื้นได้แฉะซื่อๆเลยค่ะ
มากินข้างล่างนะ
ฝนนี่
ไม่มา
พอให้เราจื้นเราแฉะให้เราหนหวย นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ ชุ่มฉ่ำนะคะ อยู่ทางศรีสะเกษฝนดีคักพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณมากๆนะคะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้านาง ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วย เบิ่ง ย้อนหลังให้ป้านางนำ พอมาเบิ่งตอนเช้าก็มีคนมาเบิ่งคลิปของเราอยู่ตัวนี่ก็เลย โอ้ ดีใจค่ะ ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ของอีหล่า บ่ ถิ้ม บ่ปะช่องเล็กๆ ช่อง น้อยๆทีมหลังบ้าน ช่องใหม่ช่องน้อยๆเนี่ยค่ะ มาให้กำลังใจทีมหลังบ้าน ฝนตก บ่หนหวยค่ะ ตกให้เราแบบ บ่หนหวย <laughs> ชื้นๆแฉะๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็แห้งค่ะ เต็มรถตู้ไปในเมืองบ่ทันมานะคะ อันนี้ถ่ายเบิ่งว่าบ้าน น้องอิ๋งมันมีฝนนะคะ ฮักแพงกันฮักแพงกันค่ะ อยู่หม้องใดถ้าเราอยู่เคียงข้างกันเราบ่ถิ้มปะเราบ่ถิ้มบ่ปะกัน พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ได้เห็นว่า อีหล่าน้อยจิตใจดีนะคะน้องเป็นเด็กจิตใจดี มีโอกาสแม่เขาเจ้าก็สิพาเฮ็ดบุญค่ะแม่น้อยนี่ พาลูกพาผัวไปวัดไปวาเฮ็ดบุญ ค่ะ ช่วยเหลือคน
หมวกอะไร
หมวกแก๊ปลังประมาณ10 ใบ
อันนี้ก็จะมี
ช่วยเหลือคนค่ะ
ตั้ง
นะคะทุกคนก็เห็น ว่ามีโอกาสยามใดแม่น้อยก็สิพาลูกพาผัวนี่ล่ะ เฮ็ดบุญตลอด เฮ็ดตั้งแต่ก่อน แม่น้อยนี่เคยมาเฮ็ดกฐินวัดบ้านหนองคูเดะค่ะ
เมื่อวานที่อะไรกินบนเนี่ย
เคยมาหลายรอบนะคะ กองกฐิน เฮ็ดกฐินเป็นแบบ
แล้วไม่น่ากิน
ยกมาให้นั่นล่ะค่ะ เอามาบ้านหนองคูตั้งแต่สมัยบ่ทันรู้จักพ่อเอกเดะค่ะ เคยเล่าให้ฟังของคำนี่
หมวกแบบนี้
ไม่บอกที่มันหัวสมอง
เพราะศรัทธา
กินเยอะที่
เจ้าอาวาสอยู่วัดหนองคูนะคะ จักเป็นจั่งใดจั่งได้มาพ้อกันแล้วได้ มาใช้ชีวิต ร่วมกันคน
อยู่บ่
เคยเฮ็ดบุญร่วมกันนะคะจั่งค่อยได้มาพ้อกัน ได้มาค้ำมาหนุน มาอุ้มมาชูกันจนถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ดีค่ะ
เดี๋ยว
เวลาที่เหมาะสม เพิ่นสิจัดสรรให้เรามาพ้อกันเองค่ะ ถ้าเราเป็นคู่กันนะคะ อาจจะไป ใช้เวรใช้กรรมอยู่กับ ผู้นั้นผู้นี้ บ่ว่ากันค่ะอันถึงตอนนั้นอดีตก็คืออดีตค่ะเราอยู่กับปัจจุบัน เพิ่นเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดกองกฐินเพิ่นบ่แม่นคนแถวนี้เดะค่ะ แต่เพิ่นได้มีโอกาส เอา กองกฐินมาถวาย พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดหนองคูนะคะ มีโอกาสพ่อแม่พี่น้องก็มาทำบุญนะคะวัดหนองคูนี่ ป้านางเกิดมา แต่น้อยฮอดใหญ่ก็ หนองคูนี่ก็เห็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เกิดมาก็พ้อบ้านหนองคูพ้อหนองคูใหญ่ๆนี่เลยค่ะ มาค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะลงคลิปให้เบิ่งว่าบ้านอีหล่าฝนตกนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ